บีมจะมา make over พี่เบสเป็นสาวเกาหลีกันค่ะ
ใครชนะได้เปลี่ยนสีผมใครแพ้ตัด
ค่ะ อ่ะแพ้โดนตัดผม โดนตัดผม
มันจะติดยากเบาหวานเกี่ยวปะ
โอ๊ย โอ๊ย
วะเบส
อะไรอ่ะ
โคนผมเริ่ม
ผมหลุดเหรอ
ผมหลุดเองกูบอก
Little Beam Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel วันนี้นะคะทุกคนบีมจะมา make over พี่เบสเป็นสาวเกาหลีกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดตัวแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะ นั่นก็คือ นั่นก็คือ ไอด้าค่ะ ไม่ใช่ พี่เบสนั่นเองค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ทางนี้ คือแบบช่วงนี้เบสอยากเปลี่ยนลุคใช่ปะอยากทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยมินก็เลย
ใช่อยากทำสีผมเบื่อสีดำ
วันนี้เบสเลือกเป็นสีอะไร
ไม่รู้อ่ะสีสว่างสว่างหน่อยสีเข้าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าปะวะ
เออ อันนี้บินก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
บินก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับเบสไหม แต่ว่าวันนี้บินก็อยากจะแบบเปลี่ยนลุคเบสจากอีกคนเป็นอีกคนไปเลย
เรามาเล่นเกมกันดีกว่าบีมใครชนะได้กล่องสีอะแต่เราไม่บอกยี่ห้อนะเราให้เห็นแค่นี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บโอเคแต่ถ้าเกิดใครแพ้อันนี้เอาไหมล่ะเอาไหม
อ่ะ
มาเล่นเกม
เออ
เร็ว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 
อ่ะปล่อยยิงฉุบ
เอาอย่างที่สุดใครชนะได้เปลี่ยนสีผมใครแพ้ตัด
ค่ะ อ่ะแพ้โดนตัดผม โดนตัดผม
ตัดเท่าไหน
แต่เท่านี้
ตัดเท่านี้ตัดทำไมหนู น้องเนยน้องตัดเท่านี้ตัดทำไมถ้าเกิดจะตัดเท่านี้ตัดเท่านี้เลยจ้า
อ่ะ แต่เท่านี้แต่เท่านี้แต่เท่านี้กลัวกลัว
อ่า ไม่ได้แล้ว มา
ชุบชุบเจ๊อะ
อ่ะ
ชุบชุบเจ๊ชุบชุบเจ๊
ชุบชุบ โอเคแต่ถ้าเกิดใครแพ้อันนี้เอาไหมล่ะเอาไหม มาเล่นเกม ต่อไปเราจะทำสีผมกันเลยนะคะ
ไปแบบ
มันต้องอย่างนี้ด้วย
ที่เลย
อืมใช่เพราะว่าตรงผมจริงเรามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะติดยากเบาหวานเกี่ยวปะ
โอ๊ย โอ๊ย
คุณพ่อ
ขยี้ไปขยี้มาคุณพ่อขยี้ไปขยี้มา
เออเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ว่า
เออเลี้ยงผมต่อไป
เนี่ยเราก็ชอบมาพูดว่าแบบเบสแกล้งบีมเบสแกล้งบีมอ่ะดูสิทุกคนเศร้าอ่ะ
ตลกว่ะ
ไปบวชเป็นเจ้าอาวาส
หนูขยี้ขยี้ก้อนที่สอง
เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่านี้จะติดหรือเปล่า
ก็ต้องมารอลุ้นวันนี้ค่ะว่าจะติดหรือเปล่านะคะ
ใช่ ทุกคนคิดว่าจะติดหรือไม่ติดคะเมนกันมาข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะแล้วเรามาดูกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
<laughs> และที่บีมอะเลือกพี่เบสมาในวันนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนดูสังเกตหน้าพี่เบสสิเขาจะมีความแบบเหมือนสาวเกาหลีมากเลยนะคะบีมถามหน่อยว่าเบสใช้อะไรทำไมหน้าถึงแบบมันเงา
ใช้น้ำมันพืชน้ำมันพืชน้ำน้ำน้ำมันพืช
อ่าโอเค
เย่ไม่ใช่ แค่นี้ค่ะ Pond's ทรี ดี Glow Serum นะคะตัวนี้มันเป็นเซรั่มตัวใหม่ของ
อ๋อ
Pond's ดีมากๆเลย แล้วก็ราคามันไม่ได้แรงมากด้วยไง
นี่ไงเขาเขียนไว้ว่ากระจ่างใสเรียบเนียนอิ่มน้ำ อ๋อ ตัวนี้คือมันจะทำให้หน้าของเราดู glow เหมือนสาวเกาหลีอะไรอย่างนี้เหรอ
คือ มันทำให้หน้าเราฉ่ำฟูอิ่มน้ำแล้วมันจะทำให้หน้าเราอ่ะมันดู glow
แบบไอดอลเกาหลีเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลุคพี่เบสเป็นไอดอลเกาหลี
ใช่
อันนี้เบสใช้มานานหรือยัง
ใช้มาตั้งแต่ทศวรรษที่ อย่ากดแม่แม่อย่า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 ไม่เอาไม่ไม่ใช้ประมาณสองอาทิตย์
โอ้ยสองอาทิตย์แล้วเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ ตอนแรกหน้าเบสตรงนี้คือแบบขุยขึ้นแบบแห้ง ทุกคนบีมจะขึ้น before after หน้าพี่เบสให้ดูนะคะว่า
โอ้ อีกแล้วเหรอ
<laughs> ว่าแต่ก่อนอะ
พี่อยากได้ before แบบดีๆบ้างสักครั้งหนึ่งในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อันนี้ดีแต่ว่าให้เห็นผิวหน้ากันจังๆไปเลยว่าแต่ก่อนเบสหน้าแบบเป็นขุยแห้งมาก แต่ว่าตอนนี้คือพี่เบสหน้า
เออ
glow มาก ตอนนี้คือบีมอะเจอปัญหาหนึ่งอยู่ก็คือผิวหน้าบีมแห้งมากตรงเนี้ยคือจะเป็นขุยลอกเป็นคราบเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ดู
ต้องลองใช้บีทาง่ายมากเลย
Oh my god ดูดี
อืม
อ๋อคือพอเรา
แล้วอันนี้บีมใช้ของพี่ไปจนจะหมดซองต้องใช้คืนด้วยนะ
อ๋อพอคือเราทาปุ๊บหน้าเราก็เงาเลย เนี่ยทุกคนหลังซองเขาเขียนไว้เลยนะคะ ว่าประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีถึง สิบห้า เท่าเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเอ่อส่วนผสมของกลูต้าบูสซีวิตามิน บี สาม ทรี ดี ไฮยาลูรอนิกนะคะ โห จะบอกว่าคุณภาพเน้นๆเลยนะ เลยทำให้แบบหน้าพี่เบสเขาเปลี่ยนไปได้ไวขนาดนี้ จะบอกว่าพี่เบสมาเมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะคะ หน้าพี่เบสคือตรงนี้คือสิวเห่อเลย ไปย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้
นั่นแหละพุดออกมาเลย
เปรียบเทียบกันระหว่างแบบ before after นะคะ หรือว่าเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้เลยตริงขึ้นรูปอีกแล้ว
ขึ้นรูปอยู่แล้วอย่าขึ้นเลย
โอเคตอนนี้พี่เบสก็ไปล้างผมดีกว่า
ดู ครบหรือยังยังไม่ครบห้านาทีเลยจริงๆแต่จริงๆเรามีแบบประสบการณ์เศร้าประสบการณ์เลวร้ายแบบว่าช่วงแบบว่าเกี่ยวกับเส้นผมเยอะมากเลยเนาะ
สำหรับผมใช่ปะ ใช
ของพี่ก็ที่ว่าต่อผมแล้วไปแบบไปช็อตผมอะสมัยก่อนอะมันจะมีแฟชั่นอันหนึ่งทุกคนเป็นแฟชั่นที่ทำผมหยิกเขาเรียกอะไรแบบดัดลอน
่ อืม ช็อตช็อตผม
เออเขาเรียกช็อตผม
ที่แบบว่าฟูข้างบนแล้วตรงปลายตรงแล้วก็ตัดหน้ามังเฉียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือไม่ได้ตัดหน้าม้าอย่างนี้นะคือตัดหน้าม้าอย่างอย่างเงี้ยเทขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคิดอะไรกันแต่ว่าเขาตัดกันอย่างนั้นจริงๆนะสมัยนั้นแล้วนี่ก็เลยทำตามหน้าม้าเนี่ยมีแล้วตอนนั้นยังเด็กอยู่เนาะก็เลยแบบว่าผมสั้นแต่ว่าเราอยากได้ผมยาวทำยังไงก็เลยต่อผมไปซื้อผมจากอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีแบบทั้งผมจริงผมไหมผสมใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้เอะใจเนาะตอนนั้นเพราะว่าร้านเนี้ยนี่ซื้อกับนางประจำแล้วก็ได้ผมจริงประจำแต่ว่ามันเป็นไซส์ปกติไงพอคราวนี้มันเป็นไซส์แบบว่าผิดปกติคือมันยาวเกินเหตุไงเราก็ไม่แต่เราไม่ได้เอะใจเราก็เลยแบบว่าไปต่อปุ๊บพอต่อเสร็จก็ให้ทางร้านอ่ะช็อตผมให้เลยก็คือดัดลอนเล็กให้เลยพอดัดลอนเล็กเสร็จปุ๊บผมมันพันกันว่ะมันไม่ใช่พันธรรมดานะคือมันพันแบบว่าคือทั้งปมผมทั้งอะไรคือมัน
อืม
เกี่ยวกันอย่างที่จะพูด
บีว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ด้านนี้
อ๋อใครเคยเห็นวิกที่มันแบบว่ามันแห้งมันเกาะเออไหมพันกันอย่างนั้นเลยนะแล้วพอกลับถึงบ้านปุ๊บคือช็อก
ไหมพันกัน
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าคือลงทุนไปเยอะมากทั้งค่าช็อตค่าต่อผมค่าผมรวมๆเกือบประมาณเกือบหมื่นอะเออจริงๆช็อกไม่รู้จะทำยังไงคือมันไม่ได้สวยอย่างที่เราคิดเนาะร้องไห้แล้วก็นั่นแหละอีตัวข้างหลังนั่งแกะ
ให้บีมมานั่งแยะสภาพก็เหมือนตอนนี้แหละค่ะที่มานั่งทำผม
เราก็มาดูกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยหรือเปล่าจะได้ร้องไห้อยู่หรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้
มันต้องสวยขึ้นค่ะทุกคนดูจากความเชี่ยวชาญของบีมแล้วนะคะ
บีมเชื่อป่าวว่าพี่อู้ พี่ยังไม่สระผมสามวันอะเพื่อมาทำผมวันเนี้ย
ดีแล้วเขาบอกว่ายิ่งผมมันสียิ่งติดดีผมพี่เบคครบสามสิบนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสระผมกันเลย
เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้สระผมนะคะเพื่อลดโอกาสหลุดร่วงนะคะไม่ใช่
พี่จะใช้เนี่ย เล่นเองตบเอง ทำจะทำท่าไหนดีอะหรือว่าเบสจะสระเองปะ
เดี๋ยวพี่ทำต่อให้
ถ้ามันเข้าเราก็บอกเลยนะ โอ้ย้
โอ พี่เบย์ไม่ได้สระผมมานานมากเลยเหรอ
โอ้ โอ้ยเอาสีเทาเลยนะคะอุ้ย
ไม่ถึงน้ำใช่ปะ
เออหนาวปะ
โอ้
โอ้ยจะเปลี่ยนไหมเนี่ย
อืม
แต่ว่าต้องไปออกแดดถึงจะรู้ว่าเบส
อะไรอ่ะ
โคนผมเริ่ม
ผมหลุดเหรอ
ผมหลุดเป็นกระจอมเลยหมอน้ำเลยไม่ใช่โคนผมมันเป็นสีน้ำตาลละเห็นปะ
อ๋อ
แต่โคนผมมันจะติดง่ายกว่า
เออผมบีมเปลี่ยนสีเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ทำสีผมพี่เบส เนี่ย สวยค่ะ
อุ้ย มันก็ออกสีอยู่นะแม
ก็บ่อกแล้วว่าออกสีโอ้ยสวยอ่ะทุกคนตอนแรกสีผมพี่เบสคือเท่าบีมเลยนะตอนนี้คือแบบ
มันออกเขียวหม่นแล้วเนาะ
อืม
คือถ้าเกิดอยากได้ชัดกว่านี้อาจจะต้องกัดสีก่อนเพื่อที่จะทำให้สีมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่อันนี้คือมันเป็นผมดำมาเลยอย่างเงี้ยแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้อยู่สำหรับคนที่แบบว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ไม่กล้าที่จะแบบว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะไร
ใช่ ถ้าไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแต่อยากดูแบบสาวเกาหลีก็อย่าลืมนะคะนี่ค่ะ Pond's ทรี ดี Glow Serum นะคะทุกคนเดี๋ยวเบสลองออกไปข้างนอกนี้อยากรู้ว่าแบบผมจะเป็นยังไง
I wanna get too close, gonna get it right now.
ก็คือ finish look ของพี่เบสในวันนี้นะคะทุกคนต่างไม่ต่างยังไงทุกคนฝากคอมเมนต์ข้างใต้คลิปด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับของพี่เบสนะคะ นี่เลย Pond's ทรี ดี Glow Serum นะคะทุกคน ทุกคนสามารถหาซื้อตามพี่เบสได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ ราคาซองละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคนคือถูกมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือเดี๋ยวบีมอ่ะจะแอบขโมย แอบขโมยของพี่เบสไปใช้โอเคไหมหน้าเราจะได้แบบดูสาวเกาหลีอิ่มฉ่ำน้ำแบบพี่เบสนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Little Beam Channel นะคะมานี่เร็วบีมกับสาวเกาหลีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
안녕하세요.